อยากจะเช็ค90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ คลิปวันนี้ที่รักของเราก็ ตัดหญ้านะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ เจ้ายักษ์เป็นฆาตกรฆาตกรรมไปซะแล้วนะคะ มันมีงูเหลือมอยู่ โอ้ย โดนเครื่องตัดหญ้าฟันเนียนแขกๆเลยขออนุญาตนะคะภาพไม่น่าดูสักเท่าไหร่ แต่ว่า เนี่ยค่ะซากมันโอ้ยตัวใหญ่มาก มัน ทั้งที่หญ้าไม่รกมากนะคะเป็นแบบเนี้ย หญ้าประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ยังมีงู ลงอยู่ เครื่องตัดหญ้าฟันมันไปพันอยู่ใต้เครื่องตัดหญ้า เนียนแผลกๆเลย เพื่อนขับไปเสียงกึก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  ดูอีกทีแกบอกแกไม่เห็นแต่ก็ไม่เห็นจริงๆค่ะว่าอยู่ในป่าหญ้าก็รถวิ่งมา หญ้าอย่างนี้ถ้าเห็นก็คง ไม่เป็นฆาตกรนะ โอ้ย ขออนุโทษค่ะขำไปขำที่คนขับค่ะแกบอกแกเป็นฆาตกรไปละ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าไม่อยากจะเชื่อนะมีมันน่าจะมาจาก ก็ตรงนี้ฝั่งนู้นนะคะ มันจะมีขุมน้ำด้วยตรงนี้ แปลงนี้อาจกี่ครั้งไม่เคยเจอนะ ครั้งนี้ครั้งแรกเนียนหมดเลย น่าจะพันแบบ หนักกว่ามั้ง นี่ก็ตัดไปเลยหญ้าเนี่ยค่ะไม่ใช่รกเลยเราต้อง นี่นะคะ เขาน่าจะเลื้อยหากินอยู่เพราะว่า ช่วงฝน แรงๆนี่นะพวกแมงอะไรน่าจะเยอะ ก็อุบัติเหตุนะคะ โหสิกรรมแล้วกัน ไม่ได้ตั้งใจนะคะพี่ขับก็ไม่ตั้งใจ ก็แปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทั้งตัดทั้งซอย ก็ ครั้งที่แล้วเราตัดอย่างเดียวใช้เวลา4 ชั่วโมงมัน10 กว่าไร่ ไม่แน่ใจว่า10เท่าไหร่ไร่นะคะ เพราะว่า ป้าเจ้าของแก ไม่ได้เจอที แกก็ไม่มั่นใจ ก็แต่ว่าครั้งนี้น่าจะเกิน4 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราต้องซอยด้วย ซอยก็จะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะคะ ชั่วโมงหน่อยๆก็น่าจะเสร็จละ ถ้าตัดหญ้า4 ชั่วโมงซอยนี่ก็ประมาณ ชั่วโมงได้มั้งคะเพราะว่าซอยนี่เราวิ่งครั้งเดียว วิ่งสบายๆนะคะอันนี้ก็วิ่งไป พี่คนขับแกงานค้างเยอะ เพราะช่วงฝนตก เขาสวนไหนไม่ได้นะคะเละ เพราะฝนตกก็ต้องหยุดเละไปแล้วตกแบบไม่ใช่ตกน้อยค่ะ ตกแบบทั้งวันเลยตอนคืนก็ตกหัวรุ่งนะคะหัวรุ่งเช้าตกละ แล้วก็ตกถึงสายแล้วก็หยุดแล้วก็ตกอีกอะไรประมาณเนี้ย เพิ่งหยุดเมื่อวานเอาเมื่อวานตกช่วงเย็นนิดนึงตกมาหน่อยนึง ก็พอดีพี่ขับแก ก็ยับเปลี่ยนซีล สูตร เพราะน้ำมันรั่วนิดนึงรอช่างด้วย ก็พอดีช่วงฝนก็เลยหยุดไป ตากล้องก็ไข้นิดหน่อยไม่ได้ตามด้วยนะคะเวลาดู เพิ่งมาตามวันนี้ค่ะวันแรก ปีนี้จริงๆถือว่าหญ้าไม่รกมีงูแต่ปีครั้งก่อนๆอ่ะรกกว่านี้เยอะเลยค่ะ รกมากเดินไม่ได้เลยไม่มีไม่เจอ อาจจะเพราะช่วงครั้งที่แล้วครั้งก่อนนู้นนะไม่ใช่ที่แล้วปีที่แล้วนะก่อนนั้นก่อนปีที่แล้ว เราตัดช่วงอาจจะเป็นหน้าแล้งด้วยเนาะ อันนี้เพื่อนขับแกก็มาตอนเช้าๆแต่เช้าเลย ก็ตัดไปเถอะ เวลา จริงๆครั้งที่แล้วตรงนู้นนะคะข้างแดงเนี่ยจะรกกว่านี้ หลุมสูงเลยที่ต้องดันใช้เวลานิดหน่อย ค่ะเราเดินผ่านซากเจ้างูอีกแล้ว <laughs> ตัวใหญ่ค่ะ ใหญ่กว่า แขนตากล้องอีก เนียนแผกๆเลย อย่าดูเลยเนาะ หรือให้ดูอีกรอบก็ได้เอา นะคะแค่นี้พอนะคะอย่าดูใกล้ เนี่ยค่ะหญ้าไม่ได้รกเลยนะคะ ไม่รู้ลงมาจากไหน ความซวยของเจ้างูจริงๆ เพราะว่าในย่านรถพี่ขับเขาจะวิ่งแบบนี้ใช่ไหมวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันอาจจะอยู่ในช่องว่าง ช่องไอ้นั่นตรงกลางพอดีวิ่งไปไม่มองไม่เห็นเลย ไปพันเครื่องตัดหญ้าข้างล่างหมุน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  เจ้าค่ะบอกพอยกหางขึ้น เรียบร้อยไปแล้ว ถ้าแกเห็นนะคะ จะเป็นเต่าเป็นอะไรถ้าแกเห็นอ่ะแกจะ ไล่มันออกไปงูเหมือนกันแต่ถ้าไม่เห็นก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวตัดประมาณนี้เดี๋ยวสักพักก็จะซอยให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราปล่อยเพื่อนขับแกตัดไปเรื่อยๆกัน เดี๋ยวฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะอยากย้ายเช็ค90ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะชอบคลิปขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เช็ค90สวัสดีค่ะ ไปสวดมนต์ให้เจ้างูก่อนนะ เราพบกันค่ะสวัสดีค่ะ